ความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคกันบ้างนะครับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเผยว่าแต่ละพรรคตอนนี้ทยอยส่งชื่อรัฐมนตรีให้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วยกเว้นพลังประชารัฐที่ต้องตรวจเข้มเป็นพิเศษหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดเข้ามาครับ
ครับโดยล่าสุดทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแถลงไม่พอใจหลังมีข่าวว่าหัวหน้าพรรคจะไม่ส่งรายชื่อในสัดส่วนรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐพร้อมประกาศอิสรภาพครับ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความคืบหน้าการส่งรายชื่อรัฐมนตรีว่าขณะนี้เป็นเพียงแค่ส่งชื่อมาตามหลักการเป็นการเตรียมการเพื่อให้รวดเร็วเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะมีการประสานใกล้ชิดและตรวจสอบในเบื้องต้นขณะนี้มีรายชื่อที่ส่งมาจากบางพรรคแล้วอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบขออนุญาตไม่เปิดเผยซึ่งในส่วนของพรรคพลังประชารัฐยังไม่ส่งรายชื่อมาโดยนายแพทย์พรหมินทร์กล่าวด้วยว่าการส่งรายชื่อไม่มีเดดไลน์ยืนยันไม่ใช่ครั้งแรกที่ส่งรายชื่อให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบและย้ำว่าต้องตรวจสอบทุกคนอย่างรอบคอบจากเหตุการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก็ต้องตรวจสอบเข้มงวดเป็นพิเศษขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคเพื่อไทยเผยว่าการประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการเสนอชื่อรัฐมนตรีของพรรคในที่ประชุมเนื่องจากเป็นการประชุมทั่วไปและยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆเนื่องจากไม่ได้เป็นการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคที่มีหน้าที่ในการคัดเลือกบุคคลเข้ามาคาดว่าภายในวันนี้น่าจะครบพร้อมยืนยันว่าจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ถูกต้องส่วนความชัดเจนของพรรคพลังประชารัฐหลังชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่อาจมีปัญหาคุณสมบัตินายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่เห็นรายชื่อแต่ให้พรรคพลังประชารัฐไปพูดคุยกันให้เสร็จสิ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในของพรรคพลังประชารัฐ
ไม่มีเรื่อง ผู้ส่งชื่อผู้สมัครเพื่อส่งชื่อครม.ของพรรคเพื่อไทยไม่มีนะครับแต่ตอนนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนประสานงานเนี่ยก็ได้ให้พรรคร่วมส่งเข้ามาให้หมดภายในวันนี้ครับ ก็พลังประชารัฐก็ไปคุยกันให้จบก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มีคนที่โทรมาหามันหลายคนเลย นะครับก็ ไปเคลียร์ให้ชัดเจนแล้วก็ส่ง ผมยังไม่เห็นนะเพราะนั้นไม่ทราบว่าส่งชื่อมาหรือยังแต่ว่า ผมยังดูข่าวยังบอกว่าคนนั้นเป็นคนนี้ไม่เป็นคนนี้บอกใช่คนนี้ไม่ใช่ยัง อันนี้เราไม่ก้าวล่วงก็เป็นเรื่องพลังประชารัฐแต่ว่าที่สำคัญชัดเจนว่ารัฐบาลต้องเป็นเอกภาพ แล้วก็ต้องมีกระบวนการที่ร่วมมือกันทำงานนะครับ
บอกว่าเพื่อไทยไม่เอาท่านธรรมนัสนี่ เป็นเพราะอะไรครับ
เรายังไม่ได้บอกว่าเอาใครไม่เอาใคร ขอให้ทุกคนส่งมาแล้วไปตรวจประวัติ ยังไม่ได้คุยถึงบุคคลเลยว่าคนนั้นเอาคนนี้ไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความสับสน ก็เป็นเรื่องที่พรรคเสนอมาส่วนว่า ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านหรือไม่ผ่านก็เป็นเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกอะพลังประชารัฐติดต่อผมมาก็3 คนผมก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนก็ต้องดู แต่ผมยังไม่เห็น ก็โทรมาถามซึ่งประสานงานกันไปก็บอกว่าไปหามาก็ไปคุยกันในพรรค ฮะ ก็ทั้งสามคนต่างคนต่างโทรหาผม
สันติพร้อมพัฒน์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคจะไม่มีชื่ออยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติโดยระบุเพียงว่าจะไม่เป็นปัญหาภายในพรรคตามมาขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสเองนะครับเดินทางเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีพร้อมให้สัมภาษณ์หลังมีข่าวหัวหน้าพรรคไม่ส่งชื่อพร้อมประกาศความเป็นอิสรภาพเคารพการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลทางนี้ไม่ได้มีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคและไม่กลัวจะถูกขับออกแต่จะแยกกันอยู่แต่ไม่ถึงกับแตกหัก
เรื่องที่ท่านหัวหน้าให้สัมภาษณ์
ว่าที่นัดรวมครม.ค่ะ
ก็เธอไปปลุกท่านให้ขึ้นมาสัมภาษณ์หรือเปล่า ก็หลับอยู่หรือเปล่า
แต่แล้วคุยกันยังคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดพะเยานะครับไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดก็ยังไม่รู้สถานการณ์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในพรรคพลังประชารัฐนะครับ แต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพว่า ผมไม่ ทะเลาะกับใคร นะครับ ประสบการณ์6 ปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลหนึ่งพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร
แปลว่าท่านจะไปอยู่พรรคใหม่เหรอคะ
ชีวิตผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง คือเราต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลไม่ใช่ใครคิดจะเขียนหรือเสนอชื่อใคร นะครับผู้นำรัฐบาลจะต้องเอาตามนั้น โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เกิดขึ้นกับพระท่านอดีตรัฐมนตรีท่านนายก เศรษฐาทวีสิน การเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อันนั้นจะทำอะไรก็ตาม เราต้องคิดถึง บ้านเมืองเป็นหลัก อย่าหลงอำนาจ นะครับจน ไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้จักความชั่วดี บ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลยนะครับหลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้องก็พร้อม ที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุข ไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเองนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเผยว่าได้มอบหมายให้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะนายทะเบียนสมาชิกพรรคนำรายชื่อไปส่งให้แก่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยทั้งนี้ไม่กังวลการตรวจคุณสมบัติและถือว่าเป็นเรื่องดีจะได้มีการตรวจเช็คโดยเฉพาะกรณีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นรัฐมนตรีมา1 ปีแล้วและเป็นสสมาหลายสมัยพรรคภูมิใจไทยก็ตรวจสอบบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่ส่งใครแบบสุ่ม4สุ่ม5และทุกคนก็รับรองตัวเองเป็นสำคัญแล้ว โดยทางด้านของนายชาดาไทยเศรษฐ์เองนะครับก็ได้ย้อนถามกับผู้สื่อข่าวเมื่อสอบถามถึงเรื่องของคุณสมบัติว่าผิดอะไรคุณสมบัติไม่พร้อมตรงไหนตรวจสอบไปครั้งหนึ่งแล้วและไม่ได้กังวลอะไร
ผมไม่ได้ไปวันนั้นเพราะว่าป่วยก็กลายเป็นตีความกันคือเรื่องมันเกิดจากพวกเรานะไม่ได้เกิดจากใครครับแล้วพรรคเขาก็ส่งชื่อไปแล้ว
หัวหน้าพรรคได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่า
ครับผมนะ บอกเรียบร้อยครับคือทุกอย่างพรรคภูมิใจไทยเหมือนเดิมแค่นั้นนะครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เรื่องคุณสมบัตินะครับบัตรที่
แล้วผมผิดอะไรครับ <laughs> ไม่คุณสมบัติผมไม่พร้อมตรงไหน <coughs> ผมไม่ได้มีคดีไม่ได้มีอะไรมีคดีก็ชนะคดีหมดนะครับก็ตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม หน้าตาผมคุณสมบัติไม่ดีอ่ะ
รอบนี้เราก็ ครับแต่ว่ารอบนี้เราก็ยืนยันกับเขาไปเลยใช่ไหมฮะ
คือทุกอย่างมันเป็นไปตามการเมืองนะครับผมนะ มาแล้วก็ต้องไปไม่ได้กังวลอะไรเลยอยู่ที่พรรคจะใช้งานหัวหน้าจะใช้งานหรือไม่และอยู่ที่ท่านนายกนะครับจะเป็นผู้พิจารณาทั้งหมดนะครับ ผมไม่เคยไป ผิดจริยธรรมที่ไหน <laughs> จริยธรรมมันเป็นนามธรรมนะครับ <coughs> มันเป็นนามธรรมถ้าจะตีความจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ แต่ผมก็ไม่เคยผิดจริยธรรมที่ไหนนะครับผม
นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นข่าวหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยบอกว่าท้องเสียยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่ายังคงมั่นใจในการทำงานและเชื่อว่าใครมาอยู่ก็สามารถทำงานต่อไปได้ด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติเผยว่าสัดส่วนรัฐมนตรีของพรรคประชาชาติยังไม่ได้มีการพูดคุยกันยังคงสัดส่วนรัฐมนตรี1ตำแหน่งและยืนยันว่าไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องการแลกเก้าอี้รัฐมนตรีกับตำแหน่งประธานสภาโดยจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคในช่วงบ่ายวันนี้และเชื่อมั่นว่าจะสามารถส่งรายชื่อรัฐมนตรีของพรรคได้ภายในวันนี้เช่นกันโดยไม่ได้ระบุตัวบุคคลส่วนรัฐมนตรีที่มีข่าวว่าจะถูกปรับเปลี่ยนหรือว่าหลุดจากตำแหน่งอย่างนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางมาประชุมคณะรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงกระแสข่าวว่าอาจหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีแกนนำพรรคเพื่อไทยได้แจ้งให้ทราบหรือยังโดยนายจักรพงษ์ตอบว่าเดี๋ยวก็รู้และปฏิเสธที่จะตอบว่ามีสัญญาณอะไรแจ้งมาหรือไม่เช่นเดียวกับทางด้านของนางสาวพิมพัฒนาวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่กล่าวถึงกระแสข่าวการถูกโยกไปเป็นรัฐมนตรีช่วยในครม.แพทองธารหนึ่งว่าเรื่องนี้ต้องถามนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมยิ้มหวานก่อนขึ้นประชุมคณะรัฐมนตรีสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในขณะนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับโดยมีคำยืนยันจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องว่าในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นจะยังคงเดินหน้าต่อไปครับ